ค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำ หมูปิ้งหมักปลาร้ากันนะคะหมูปิ้งก็คือเราจะทำหมูปิ้งแต่ว่าเป็นสูตรหมักน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าของเรานะคะตอนนี้ยังมีโปรอยู่จนถึงสิ้นปีนะคะ3ขวด179 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆสั่งซื้อได้ ทุกช่องทางหรือแอดไลน์มาที่ 0636501929 นะคะไปดูเครื่องปรุงกันนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรมั่ง เครื่องปรุงก็มีเกลือนะคะ น้ำปลาร้าของเราน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นเนาะแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็ น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลส่วนใหญ่ใช้น้ำตาลปี๊บจะอร่อยนะคะ แล้วก็จะมี coconut milk นะคะก็คือน้ำกะทินั่นเองแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือไม้ปิ้งเราจะแช่น้ำเอาไว้ นะคะแช่น้ำเอาไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะมาเสียบนะคะแล้วก็เตาย่างนี่เราจะใช้กระทะเทฟลอนย่างก็ได้หรือเราจะใช้เตาย่างก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนปรุงกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะอย่างอื่นเลยเอก็จะใส่เกลือโรยเกลือลงไปนะคะไม่ต้องโรยมากนะคะเพื่อนๆเอาแต่พอดีเพราะน้ำปลาร้าเราเป็นสูตรเข้มข้นอยู่แล้ว ใส่พริกไทยลงไป นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าตาครัวแลนด์สูตรเข้มข้นของเราลงไปนะคะ ขนาด 400 ml นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ประมาณหมูเนี่ยประมาณ1 กิโลได้นะคะเอใช้น้ำปลาร้าประมาณ3ช้อนโต๊ะ นะคะแล้วทีนี้เราก็จะตำ ค่ะเอก็จะใส่
Ja, een beetje koud.
น้ำตาลลงไป นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็เอขอเพิ่ม ความเข้มข้นด้วยการใส่พริกไทยดำนะคะเพื่อนค่ะ หมูเนี่ยเพื่อนๆจะเอา หมูเอจะหั่นไว้เป็น คอหมูนะคะมันก็จะมีความมันนิดหน่อย แล้วก็เอก็จะเอาสามชั้นมา สลับกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหมักเขาไว้ประมาณ ถ้าอยู่เมืองไทยเนาะ ถ้าอยู่เมืองไทยอยากให้หมูนุ่ม จริงๆก็คือต้องใส่ น้ำมันด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมัน นะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ สับปะรดลงไป หมักไว้สัก 40 นาทีพอนะคะเพราะว่าถ้าสับปะรดถ้าเราหมักไว้นานนี่มันจะ ประมาณว่ามันจะ เนื้อมันจะเละเกินไปมันก็ไม่อร่อยนะคะสับปะรดเนี่ย ตัวสับปะรดเข้าไปทำให้ เนื้อเขาเละเกินนะคะทีนี้เอ๋ก็จะใส่กะทินะคะเพื่อนๆค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไป นะคะ นี่ ของเอนี่อยู่เมืองนอกเอก็หมูเขานุ่มอยู่แล้วเอก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะส่วนเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็มันก็มี คือต้องใส่น้ำมันด้วยนะคะก็จะได้ คือหมูเมืองไทยกับเมืองนอกมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือบอกสูตรไว้นะคะ โอ้ยหอม กลมกล่อมเชีย นะคะ หอมกลมกล่อมมากเลยนะคะ เอก็ใช้แค่นี้แหละค่ะเพราะน้ำปลาร้าเราเป็นสูตรเข้มข้นอยู่แล้วเรา ไม่ต้อง ใส่อะไรเพิ่ม นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นหมูหมัก ปลาร้าล้วนๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะกินกับข้าวเหนียวนะคะเป็นแต่ว่าเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะพอดีข้าวเหนียวเอหมด <laughs> เอก็เลยหุงข้าวญี่ปุ่นรอ นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะแล้วเอก็จะทิ้งเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงพอนะคะอยู่เมืองไทยก็40นาที อยู่เมืองนอกก็ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ นี่ค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะครึ่งชั่วโมง นะคะเดี๋ยวเรามาดู พอเราครบดิวแล้วเดี๋ยวเรามา เสียบไม้กันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆไม้นี่เราก็แช่เขาไว้นะคะประมาณ 3-4 ชั่วโมง ไม้อะนะคะเราแช่ก่อนทำหมูนะไม้อะเพื่อว่าเวลาเราเอาไปปิ้งเขาจะได้ไม่ไหม้นะคะที่แช่ก็คือไม้ เวลาไปปิ้งเขาจะได้ไม่ไหม้ไปพร้อมกับหมูปิ้งนั่นเองเราก็ต้องแช่ไม้เอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเอก็จะมาเสียบ หมู นะคะ วิธีเสียบหมูของเอก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เสียบตาม เหมือนที่เพื่อนๆเสียบนั่นแหละค่ะ แล้วมีอีกสูตรนะคะ คือใส่ไข่ลงไปด้วย นะคะ นี่สูตรใส่ไข่นี่เป็นสูตรของอาเอนะคะ มันก็จะทำให้หมูนิ่ม ขึ้นมาแต่คือเอมองความจำเป็นหมูที่เมืองนอกกับเมืองไทย หมูที่เมืองไทยใส่ไข่นี่จะนิ่มขึ้นมา แค่เราใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน แค่เราใส่น้ำมันใส่ สับปะรดก็โอเคแล้วค่ะถ้าใครไม่อยาก ถ้าใครไม่สะดวกไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้ แต่ถ้าอยากจะทำกินจริงๆ ก็คือใส่ไข่อร่อย นะคะเพื่อนๆใส่ไข่นี่อร่อย แป๊บนึง จะไม่ค่อยได้ถนัดอีกกลัวว่ามันจะทิ่มมือเอ นะคะ อาจจะเสียบไม่สวยนิดนึงนะคะ อาจจะมีเนื้อห้อยๆ เนื้อห้อยๆนี่ก็ต้องโดนเก็บ จริงเขาเสียบเนื้อเขาไม่ให้ห้อยนะ เนื้อห้อยๆนี้ไม่ได้นะ ต้องโดนเก็บ นี่ค่ะ เอก็จะเสียบแน่นๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเอขออนุญาตไปเสียบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูตอนปิ้งเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ เอก็ได้ เสียบไม้เขาเสร็จแล้วนะคะ เสียบไม้เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ นะคะ ไม้ก็ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ปนกันไป นะคะ ได้ประมาณนี้ ก็มีอันสวยอัน ไม่สวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเราทำกินเอง อันนี้เอกเคยซื้อกินที่ร้าน เอกเคยซื้อกินเขาขายไม้ละ5 ยูโรนะ ขายไม้ละ5 ยูโรจริงใหญ่มากเลย นะคะเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปปิ้งกันนะคะ เดี๋ยวไปดู เอบอกแล้วนะว่าใช้กระทะเทฟลอนก็ได้ ใช้ เตาปิ้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระทะ ไม่มีอะไรไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากมาย เพราะเราอยู่เมืองนอกเนาะ ใครอยู่เมืองไทยก็แหงอยู่แล้วนะคะ ง่ายอยู่แล้ว อยู่เมืองนอกดัดแปลงเอานะคะ แป๊บนึง มาค่ะเพื่อนๆมากินกัน ว้าว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง นัวมากเลย ยอด มันสุดยอดอ่ะ ฝากด้วยนะคะ มีเพื่อนเขา จุก จุก มีเพื่อนถามพี่เอ็กินข้าวกับตะเกียบได้ไง ข้าวญี่ปุ่นมันติดตะเกียบมันไม่เหมือนข้าวเจ้าข้าวเจ้ามันเป็นข้าวร่วนใช่ไหม พอเราใช้ตะเกียบแล้วมันจะ เอาไม่อยู่แต่ว่าข้าวญี่ปุ่นนี่มันจะเกาะเหนียวติดตะเกียบ จุก <laughs> ใครซื้อแม่ค้าคนเนี้ยจุก ใครซื้อแม่ค้าพิงค์นี่จุกนะจะบอกให้ ระวังจะ ไอ้นี่นะ ปริมาณเยอะมาก จุกค่ะ บอกตรงๆ ข้าวยังไม่หมด ไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว จุก กะจะกินหมดเนี่ยกินไม่ไหว <laughs> อย่าลืมนะคะ ไปกินกันดูนะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของเรานะคะ ฝาก ไว้เป็นฝากไว้อยู่ในอ้อมใจด้วยนะคะใครยังไม่ชิมก็ลิ้มลองกันได้นะคะขวดเดียวเอาอยู่ทุกปาร์ตี้นะคะปีใหม่นี้ลองเลย3ขวด179 บาทรวมส่งแล้วค่ะขนาด400 ml นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ